สวัสดีครับผมปิงปิงนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามบินอุดรธานีนะครับ กำลังจะเดินทางไปที่กรุงเทพดอนเมืองนะครับ จะไปหาลุงพลป้าแตนแล้วก็พี่อุ๊บวิริยะนะครับผมหลังจากที่กลับจากบ้านกกอกมานะครับผมก็มี FC ลุงพลป้าแตนนะครับ คอมเมนต์มาว่า อยากให้ไปอยู่ที่กกอกสัก3 เดือนนะครับ ซึ่งมันก็ผมก็จะพยายามนะครับแต่ว่าวันนี้นะฮะ ผมก็จะไปที่กรุงเทพนะครับผมไปหาลุงพลป้าแตนนะครับ ก็ กลับมาได้ไม่นานนะครับผมแล้วก็ได้เจอกันอีกแล้วนะครับผม ก็จะพยายามนะครับถ่าย ภาพบรรยากาศในงานแล้วก็ถ่ายคลิปลุงพลป้าแตนนะครับผมไว้ให้ FC ของลุงพลป้าแตนได้ชมกันที่ช่องปิงปิงธนพร Channel นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมเป็น แล้วก็ ตอนนี้ก็เครื่องก็ใกล้จะออกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมต้องขอตัวก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูบ่อยๆนะครับผมแต่ขออย่างเดียวนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม บ๊ายบายครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะมาขึ้นเครื่องนะครับ ไปถึง น่าจะประมาณ บ่าย 3ครับ แล้วเจอกันนะครับผม ครับผมเดี๋ยวไปถึงกรุงเทพนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าใครจะมารับผมนะครับผมบ๊ายบายครับ ครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ รอนะครับผมตอนนี้เขาบอกว่าเขาใกล้ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นพร้อมกันนะครับว่า ใครนะครับผมจะมา รับผมนะครับผมโอเคนะครับ พี่น้ำฟ้ามารับแล้วนะครับผม สวัสดีครับพี่ โอ้โหโกหกผมว่าอยู่ประตู12
ไปสอง ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะมืดใช่ไหมมืดใช่ไหม
พี่น้ำฟ้า มืดเลย
มืดมืด
โอ้โห
อ่ะคราวนี้ไปไหน
สวยมากครับ
คราวนี้ไปไหน
ไปคลองหนึ่งไป
ไปต่อ
คลองหนึ่ง
ที่ลุงพลป้าแตน
ตลาดอะไรนะ
เป็นดาวเลยนะครับผม
ตลาดอะไรอะอะไรออนแอร์ออนแอร์ออนแอร์สักอย่างหนึ่งอะ
บ๊ายบายนะครับเจอกันนะครับผม
อ่ะฮะ
เมื่อกี้ไปไหนมาครับผม
ซื้อไอศครีมแวะซื้อไอศครีมเซเว่นเส้นให้น้องชายก่อน
อ๋อกลัวน้องจะหิวนะครับผม
กลัวน้องจะหิว
เราบอกผมว่าถึงประตู12ให้ผมรอโอ้โหผมซะงั้นเลยโอ้โห
ละ ใช่ แวะซื้อไอติมให้ก่อนกลัวหิวกลัวหิวลูกชิ้น
ยอดครับผม
ไป
นี่ของโปรด
ครับลูกชิ้นนี่คือแบบโอ้โห
อันนี้นี่นี่
ขอบคุณมากครับ
นี่ด้วยไหนไหนไหน
โอ้โห
กลัวคิดว่าต้องหิวแน่เลยมนุษย์กินของเรามาแล้ว
โอ้โห
นี่ครับ
ยอดเลยครับ
อัน
นะ
นี้ของสมาคมข้าวมันไก่เขา
ดูแลดีมากครับผม
เอาสมาคมข้าวมันไก่ออกไปนี่
เอาไป
เยี่ยมมากนะครับ
สมาคมข้าวมันไก่
อันนี้เราจะไปไหนครับพี่น้ำฟ้าไปไหนครับตอนนี้
ไปหาลุงพลไปหาลุงพลป้าแตนที่คลองหนึ่งวันนี้มีที่ลุงพลป้าแตนมีงานใส่ชุดไทยที่คลองหนึ่งกับพี่อุ๊บวิริยะค่ะ
ที่ไหนครับ ครับผม โอเคแล้วเจอกันนะครับผม
เดี๋ยวเจอกันนะคะ